เธอถ่ายฉันเหรอ
นี่เราจะมาทำกับข้าวกันนะคะก่อนอื่นเลยเราไปเด็ด คุณซูโม่ คุณซูโม่
คุณซูโม่วิ่งหนี
ทุกคนเดี๋ยวเราก็มาเก็บกะเพรากันนะคะ อันนี้ปลูกเองเลยนะ ปลูกตั้งแต่ยังเป็นเมล็ดอยู่ คุณซูโม่ แม่บอกให้เด็ดได้เลยนะคะ มันจะได้แตกยอด ปลูกสดๆเลยนะคะ ปลูกเองเลยนะคะ
กินสดๆให้ดูดิ
ไม่เอา
ทำไม
มองมันฉี่ใส่ วันนี้เราจะทำผัดกะเพราปลาหมึกกันนะคะทุกคน ซูโม่มานี่แล้ว นี่ค่ะ นี่ภูมิใจนำเสนอ นี่โกนเลยจ้ะ
มาก
โกนเลย นี่เก็บต้นใหญ่สองต้นนี้ไว้นะคะ ให้มันโตขึ้นเนี่ยตอนนี้ ไปก็ได้ มันจะไม่ร้อนนะสิ เธอเปิดแบบนี้
แต่ขึ้นมานิดเดียวไม่ต้องแรงมาก
แก๊สใหม่มันแรง
โอเคละ
นี่ค่ะทุกคนกะเพราปลาหมึกเดี๋ยวเราใส่กะเพรานะคะ ทาดา ซูโม่ ไป เสร็จแล้ว กะเพราปลาหมึก
นี่ผัดกะเพราหรือแกง
ทาดา น้ำนองเลยค่ะ